สวัสดีค่ะ ดาวณัฐภัสสรค่ะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการรามาวาไรตี้ รายการที่เปิดมิติใหม่ รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพที่อยู่ใกล้ตัวคุณค่ะ คราวนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันกับหน่วยบริการพยาบาลผู้ป่วยที่บ้านค่ะ กับคุณสินีนุชขำดีค่ะ ผู้ตรวจการพยาบาลงานการพยาบาลคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลกันค่ะ ส่วนน้องแอมค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูการดูแลผู้ป่วยที่ต้องไปรักษาที่บ้านค่ะว่าเขาต้องมีขั้นตอนยังไงกันบ้าง แต่ว่าตอนนี้คุณสินีนุชรอเราอยู่แล้วไปเจอกับเขากันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณสินีนุชขำดีค่ะ ผู้ตรวจการพยาบาลงานการพยาบาล คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่เจี๊ยบนะคะ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้ป่วยละกันนะคะ หลักการในการเยี่ยมดูแลผู้ป่วยที่บ้านเนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยหลักการสำคัญคือเราจะต้องทำใช้ศิลปะทางการพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยและครอบครัวดูแลตัวเองที่บ้านให้ได้ เพราะเขาจะต้องไปดูแลตัวเองต่อที่บ้านนะคะ หลักสำคัญคืออันนั้นเลย
อืม
ทีนี้ สำคัญที่สุดก่อนที่จะไปเยี่ยมบ้านก็คือการที่จะเตรียมตัวก่อนกลับบ้าน นะคะเขาจะต้องรู้ว่าทำไมเขาจะต้องกลับไปดูแลกันต่อที่บ้าน
อืม
ทำไมเขายังไม่หายดี
อืม
ทำยังไงเขาถึงจะฟื้นฟูได้ ทักษะการดูแลต่างๆเนี่ยต้องมีการเตรียมความรู้เตรียมทักษะและที่สำคัญคือเขาต้องเตรียมใจด้วยนะ
อืม อืม
ว่าเขาจะต้องเป็นคนป่วยที่จะต้องไปดูแลกันต่อที่บ้านนะคะ
อืมอันนี้คือเรามีหลักการสอนเขายังไงบ้างคะหรือว่าค่อยๆบอกเขาตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่ามีการแบบมีเทคนิคอะไรยังไงบอกเขาบ้างไหมคะ
ค่ะเริ่มต้นก็คือว่าพอคุณหมอเนี่ยรู้ว่าคนนี้ป่วยเป็นแบบไหนและต้องรักษาแบบไหนนะคะ
อืม
พอเข้าไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยจะมีทีมพยาบาลนะเข้าไปพูดคุยร่วมกับทีมแพทย์นะคะ
ค่ะ
ถ้ามี นักกายภาพบำบัดนักสังคมอะไรเนี่ยค่ะเข้าไปพูดคุยเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่า
อืม
ถ้าเขาจะหายเนี่ยก่อนกลับบ้านเนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างพอเขารู้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะเริ่มฝึกค่ะเขาจะต้องหาผู้ดูแลก่อนว่าใครจะเป็นผู้ดูแลคนไข้ท่านนี้
อืม อืม
พอมีผู้ดูแลเสร็จแล้วเนี่ยทีมพยาบาลจะเข้าไปสอนขั้นตอนแรกก็คือเขาจะเครียดใช่ไหมคะเราก็จะต้องอธิบายว่า
อืม
ประสบการณ์คนไข้คนเก่าๆที่เขาเคยทำมาเนี่ยมีประสบการณ์แล้วดูแลแล้วอ่ะได้ผลดีเป็นยังไงฟื้นหายเป็นยังไง
อืม
มีเพื่อนให้ดูมีวิธีให้ดูมีวิดีโอให้ดูมีการสอนสาธิตให้ดู
อ๋อ ก็คือเหมือนเป็นการเข้าคลาสอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะเหมือนเป็นหลักสูตรนิดๆเล็กๆสำหรับผู้ดูแลหรือว่าญาติผู้ดูแลค่ะ
อืม อืมเราใช้เวลานานแค่ไหนคะหลักสูตรเล็กๆอันนี้
นะคะ จริงๆเนี่ยใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์
โอ้
นะคะ
นานเหมือนกันนะคะอืม
ใช่ค่ะคือ หนึ่งก็คือเขาจะต้องมาดูก่อน ว่าวิธีการดูแลเป็นแบบไหนอาจจะส่งเป็นวิดีโอไปให้ดูหรือว่าแผ่นพับไปให้อ่านนะคะ
อืม อืม
อย่างที่สองก็คือว่ามาลองฝึกทักษะจริงกับอุปกรณ์จำลอง
อ๋อ
แล้วก็จะมีเหมือน อุปกรณ์ทำแผลแล้วก็จะมีอุปกรณ์ทำแผลจำลองมีแผลจำลอง
อืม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 
ถ้าฉีดยาเบาหวานเราก็จะมีผิวหนังจำลองมี อุปกรณ์ฉีดยาจำลองอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ดูดเสมหะให้อาหารทางสายยางแล้วก็จะมีทำกับหุ่นจำลองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอทำเสร็จแล้วเนี่ยในช่วงระหว่างวันที่เขามาเยี่ยม
อืม
เราก็จะชวนเขาขึ้นไปบนวอร์ดแล้วก็ไปหัดทำจริงกับคนไข้
อ
โดยที่มีคุณพืยาบาลเนี่ยเป็นคุณครูคอยสอนคอยเทรนอีกทีหนึ่งค่ะ
ม อ
อันืนี้คือเป็นการเตรียมความรู้และก็เตรียมทักษะนะคะ
ม ก่อนที่จะกลับไปบ้านแล้วก็ต้องดูแลเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ในระหว่างการเตรียมเนี่ยมันก็จะมีความเครียดผสมเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ
อืมอืม
ทั้งกังวลว่าจะทำได้ไหมทั้งกังวลว่าญาติจะหายไหมทั้งกังวลว่ามันเป็นภาระแบบนี้จะเป็นภาระไปอีกนานไหม
อืม อืม อ่าอ่าใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
อืม
เราก็จะมีทีมพยาบาลที่คอยให้กำลังใจด้วยไม่ใช่ให้แค่ความรู้ให้กำลังใจด้วย
เหมือนมีทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ การที่เราเป็นเพื่อนพยาบาลเนี่ยเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆเขาเนี่ยเหมือนเราไม่ได้ทิ้งเขาการที่เขากลับจากโรงพยาบาลไปอยู่บ้านเนี่ยไม่ได้ทิ้งให้เขาอยู่กันลำพัง
อืม
พยาบาลเยี่ยมบ้านจะเป็นเหมือนเพื่อนในครอบครัวที่เขาจะ
อืม อืม
ปรึกษาได้ตลอดเวลานอกจากเป็นพยาบาลแล้วเนี่ยยังจะมีทีมคุณคนไข้อะค่ะที่จะเรียกว่ากลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เราจะคอยให้เขาเป็นกลุ่มที่จะสนับสนุนกัน อย่างเช่นว่าครอบครัวที่เป็นผู้ป่วยเด็กพ่อแม่เครียดมากถูกไหมเพราะว่า
อืม อ่าใช่
ทุกคนนะคาดหวังว่าลูกจะต้องแบบสมบูรณ์แบบ
ต้องหาย
เกิดมาจะต้องสมบูรณ์ไม่ป่วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแค่ลูกป่วยก็เสียใจรอบนึงแล้วแต่พอมาไม่สบายเนี่ย
อืมอืม อืม
ก็จะมีทีมเพื่อนช่วยเพื่อนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของครอบครัวนี้มาเล่าให้พ่อแม่ครอบครัวนี้ฟัง อย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเขาผ่านมันมาได้ยังไง
ใช่เขาจะแนะนำกันได้ดีกว่าพยาบาลอีกนะคะคือเขาพูดแล้ว
อื ม อืมเข้าใจหัวอก
ถูกต้องพอเวลาเขาอธิบายอะไรไปเนี่ยเหมือนเขา
อืม สื่อถึงกันและกันได้จริงๆนะคะ
โอ้บางทีพยาบาลพูดตั้งนานอ่ะเขาไม่เข้าใจ
<laughs> เออเออเออ
นะคะก็เดี๋ยวถ้าคุณแอมไปพบเนี่ยก็จะเจอกับพี่วรรณภาที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลครอบครัวผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวพ่อแม่ที่เป็นเด็กเด็กป่วยนะคะ
อืม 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 อืมอืม อืม อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนเหมือนกันเนาะพอเวลาแบบมันไม่ใช่แค่คนป่วยที่จะรู้สึกกดดันคนที่ดูแลคนป่วยก็รู้สึกกดดันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่
โอเคค่ะคุยกันมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตส่งน้องแอมไปที่หน่วยพยาบาลบริการผู้ป่วยที่บ้านนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพมากขึ้นว่าเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้างตามน้องแอมไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ที่หน่วยพยาบาลบริการผู้ป่วยที่บ้านค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูการทำงานแบบเจาะลึกเลยจากเดิมค่ะแอมเคยพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการให้อาหารผ่านทางสายยางแต่นั้นแค่เล็กน้อยวันนี้รายละเอียดเยอะกว่าตามมาเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะแอมอยู่กับพี่กิฟต์สวัสดีค่ะพี่กิฟต์
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตมาบุกที่ทำงานหน่อยนะคะ
ยินดีค่ะ
หลายๆคนอาจจะคุ้นชินหรือว่าเคยเห็นครั้งก่อนนะคะแอมได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูวิธีการให้อาหารทางสายยางวันนี้ค่ะมาบุกกันอีกหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งหน่วยงาน
ใช
หนึ่งแผ่นกที่มีการดูแลทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
พี่กิฟต์วันนี้จะพาน้องดูทัวร์อะไรยังไงบ้างคะเนี่ย
ก่อนอื่นต้องบอกน้องแอมก่อนค่ะว่าหน่วยพยาบาลบริการผู้ป่วยที่บ้านนะคะเราไม่ได้แค่ให้บริการเฉพาะคนไข้ที่อยู่ที่บ้านเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เรายังให้บริการตั้งแต่ในระยะคนไข้ก่อนผ่าตัดนะคะแล้วก็ดูแลคนไข้ในทุกช่วงวัยเลยค่ะทั้งวัยเด็กวัยสูงอายุนะคะจนกระทั่งคนไข้ที่อยู่ในระยะสุดท้าย
อืม ค่ะ โอเค
นะคะแล้วก็ยังมีบริการที่หลากหลายมากๆเลยค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะพาน้องแอมไปดูแต่ละที่เลยแล้วกันนะคะ
ไป ไปกันค่ะพี่กิฟต์พร้อมแล้ว
เชิญเลยค่ะ
สำหรับส่วนแรกนี้คือเป็นงานอะไรคะพี่กิฟต์
เป็นงานที่เกี่ยวกับเด็กค่ะแล้วก็ดูแลครอบครัวนะคะของเราก็จะมีนี่เลยค่ะพี่วันนะคะพยาบาลวรรณภานะคะ
อ๋อ ค่ะ อ่า เดี๋ยวให้พี่วันแนะนำตัวนิดนึง
อ๋อ พยาบาลชื่อวรรณภาเย็นสิริกุลนะคะ เป็นพยาบาลที่ดูแลเด็กกลุ่มเด็กสมองพิการค่ะ
หรอ
อันนี้กลุ่มตรงนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เราดูแลเป็นการจัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเด็กสมองพิการ เพราะว่ากลุ่มนี้จะมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหว ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด
อืม ค่ะ
บางรายก็จะมีภาวะชัก แล้วก็บางรายต้องมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ผู้ปกครองต่างๆ
อ๋อ
จะเกิดความเครียด ดังนั้นก็เลย
อ๋อ
การรวมกลุ่มตรงนี้นะคะจะช่วยทำให้พ่อแม่ได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกันสองก็คือมีแนวทางในการดูแลเด็ก เพื่อช่วยลดความเครียดสำหรับเด็กๆค่ะ
อืม โหดีมากๆนี่ก็เป็นหนึ่งส่วนสำคัญเลยนะคะโอเคขอบคุณพี่วันมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพาน้องแอมไปดูส่วนที่สองนะคะ
ไปเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เรามาอีกหนึ่งส่วนงานที่เราดูแลตรงนี้คืออะไรคะพี่กิฟต์
ตรงนี้จะเป็นทีมที่ดูแลคนไข้กลุ่มมะเร็งนารีเวชค่ะ แล้วเขาก็จะมีลักษณะของกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ
อ่า
แล้วก็ดูแลคนไข้ระยะประคับประคอง
อืม เดี๋ยวให้พี่อ๋อแนะนำตัวเลยดีกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อพยาบาลวิชาชีพวรธิดามัดเกษมนะคะ เป็นพยาบาลที่ดูแลกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชนะคะ
อืม
สำหรับพันธกิจนะคะส่วนหนึ่งในการในหน่วยบริการพยาบาลผู้ป่วยที่บ้านของเรานะคะก็คือในเรื่องของการสนับสนุนการรักษาเนาะซึ่งในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งนรีเวชนะคะแล้วก็ครอบครัวเราได้จัดตั้งกลุ่ม
ค่ะ อืม
support group หรือกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนมะเร็งนรีเวชขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะช่วยให้ผู้ป่วยและครอบครัวค่ะสนับสนุนในการดูแลตนเองได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะในระหว่างรับการรักษานะคะแล้วก็ช่วย
นี่
โดยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะจากสมาชิกในกลุ่มนะคะที่มีประสบการณ์ในการรับยาเคมีบำบัดมาก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยอะค่ะแล้วก็มีความมั่นใจที่จะดูแลตนเองมากขึ้นนะคะในการดูแลตนเองแล้วก็เสริมสร้างพลังอำนาจนะคะ มีความสามารถในการดูแลตนเองได้อย่างเหมาะสมแล้วก็เผชิญปัญหาได้อย่างถูกต้องนะคะ
เยี่ยมไปเลยค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหรือว่าหนึ่งบริการที่เราก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่แหววมากๆเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และนี้ค่ะคืออีกหนึ่งงานนะคะที่เราดูแลคือการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดเหรอคะพี่กิฟต์ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ อันนี้ ตรงส่วนนี้ค่ะจะเป็นการเตรียมตัวคนไข้ก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะคะ
อืม
หลักๆแล้วเราก็จะมีทีมอะค่ะซึ่งทำงานแบบทีมสหสาขาวิชาชีพ
ค่ะ
นะคะ ในการประเมินสิ่งแวดล้อมให้ความรู้คนไข้ค่ะ
อืม
แล้วก็ฝึกบริหารกล้ามเนื้อ
อืม
เพื่อให้คนไข้อะค่ะได้ไปเตรียมความพร้อมตัวเองก่อน
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เขาเข้ามาผ่าตัดอะค่ะเขาก็จะสามารถที่จะฟื้นฟูสภาพตัวเองได้เร็ว แล้วก็ลดการกลับมานอนโรงพยาบาลซ้ำค่ะ
อืม อ๋อแล้วก็นี้เราคือกำลังให้พี่
อันนี้คือวิธีการสาธิตการเดินให้กับคนไข้นะคะ
อ๋อ
เพราะว่าหลังผ่าตัดอะค่ะคนไข้จะต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ค่ะอุปกรณ์ช่วยเดินในการก้าวเดินนะคะ
อือฮึ
หลังผ่าตัด
เหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมคุณผู้ชมนี่ดูได้เลยนะคะ และตอนนี้ค่ะแอมอยู่ในขั้นตอนอีกหนึ่งอย่างแล้วกันในการเตรียมอุปกรณ์ใช่ไหมคะก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำพี่ต่ายก่อนสวัสดีค่ะพี่ต่าย
ใช่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ ชื่อพยาบาลวิชาชีพวิภารัตน์ญาติปราโมทนะคะ เป็นพยาบาลหน่วยบริการพยาบาลผู้ป่วยที่บ้านหนึ่งค่ะ ให้การดูแล คนไข้ทีมอายุรกรรมค่ะ
ค่ะพี่ต่ายจากอุปกรณ์เต็มเลยอะเรามีการดูแลหรือเตรียมยังไงบ้างคะ
ใช่ ค่ะน้องแอมในการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องที่บ้านนะคะแล้วก็ในคนไข้บางรายที่กลับบ้านเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้กลับบ้านเนาะก็อย่างเช่นเครื่องพ่นยาเครื่องดูดเสมหะพวกเครื่องช่วยหายใจต่างๆเนาะแล้วก็เครื่องผลิตออกซิเจนค่ะซึ่งเราเนี่ยก็จะ
ค่ะ
มีการสอนเนาะให้คนไข้เนี่ยดูแลอุปกรณ์เหล่านี้แล้วก็ใช้อุปกรณ์เหล่านี้ค่ะกับคนไข้ที่บ้านรวมไปถึงทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเราเนี่ยก็จะมีแหล่งประโยชน์ที่สำหรับแนะนำผู้ป่วยเนาะเพื่อให้ญาติและครอบครัวเนี่ยได้รับข้อมูลแล้วก็มีแบบข้อมูลในการตัดสินใจค่ะ
ค่ะแสดงว่าเราก็มีการทั้งการเตรียมตัวแล้วก็ให้ข้อมูลเพื่อผู้ป่วยหรือว่าญาติเนี่ยอาจจะได้กลับไปเรียนรู้แล้วก็สามารถใช้เครื่องมือได้ถูกต้องด้วย
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ต่ายมากเลยนะคะดูแลดีแถมยังให้คำแนะนำแบบนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ยิบไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในค่ะจะเป็นห้องจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนที่พยาบาลจะออกไปเยี่ยมคนไข้ที่บ้านค่ะ
B1 พร้อมแล้ว B2 พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมแอมอยู่อีกหนึ่งห้องที่เราเตรียมจะลงพื้นที่แล้วนะแล้วก็อยู่กับพี่โบสวัสดีค่ะพี่โบ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะชื่อพวอรณีศรีสุขค่ะชื่อเล่นชื่อโบนะคะสำหรับในต่อไปเราก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมที่จะเยี่ยมบ้านแล้วค่ะนะคะ
ค่ะ เรามีอุปกรณ์อยู่ตรงหน้าเลยใช่ไหมพี่โบ
ใช่ค่ะอุปกรณ์เราต้องพร้อมอย่างที่บอกก็คือพยาบาลเยี่ยมบ้านนะคะจะต้องศึกษาในเรื่องของประวัติคนไข้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลยาที่ต้องรับประทานที่บ้านเนาะหลังจากนั้นก็จะโทรนัดหมายค่ะญาติหรือผู้ดูแลว่าเราจะเข้าไปเยี่ยมบ้านวันเวลานะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์กันแล้วที่จะไปเยี่ยมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะพี่โบโดยสองกระเป๋าตรงหน้ามาเริ่มที่กระเป๋าใบนี้ก่อนเลยไหมเปิดละ
ค่ะ โอเคนะคะเปิดแล้วนะคะใบเนี้ยค่ะก็จะเป็นกระเป๋าที่สำหรับใส่อุปกรณ์นะคะหรือว่าเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์วัดสัญญาณชีพคนไข้ต่างๆนะคะที่จำเป็นนะโดยอุปกรณ์ในนี้ค่ะก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงอายุถ้าเป็นในกรณีที่เป็นคนไข้เด็กอะค่ะก็จะเป็นพวกเครื่องวัดความดันของเด็กต่างๆนะคะสายวงสายวัดต่างๆเนาะหรือถ้าเกิดเป็นในคนไข้ที่เป็นโรคข้อเข่าต่างๆอะค่ะก็จะมีพวกอุปกรณ์สายวงสายวัดต่างๆด้วยนะคะก็จะเปลี่ยนให้เหมาะสมกับผู้ป่วยในแต่ละรายค่ะนะคะ
<laughs> ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ค่ะนี่ก็คือใบแรกในการตรวจหรือว่าลงพื้นที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใบต่อไปนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
กระเป๋าสำหรับใส่น้ำยาทำแผลค่ะนะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยอย่างที่บอกคนไข้ของรามาธิบดีอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่อนข้างมีโรคที่ซับซ้อนเนาะใบนี้จะเป็นสำหรับพวกอุปกรณ์ทำแผลต่างๆค่ะนะคะก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลคนไข้ที่บ้านได้อย่างเหมาะสมในแต่ละรายค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือได้ว่าอุปกรณ์แต่ละใบแต่ละกล่องมีความสำคัญมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเตรียมอุปกรณ์อย่างที่โวบอกค่ะอยู่ที่ว่าคนไข้เราจะไปตรวจเนี่ยอยู่วัยไหน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าโรคหรือ
โรค
มีลักษณะที่เราต้องไปดูแล
ใช่การดูแลแบบไหนที่บ้านค่ะเราก็จะปรับให้เหมาะสมเป็นในแต่ละรายค่ะ
แบบไหน เยี่ยมเลยค่ะอุปกรณ์ครบพยาบาลดีนะคะการติดตามน่ารักแบบนี้
นะคะ อ่า ใช่
สุดยอดมากวันนี้ขอบคุณพี่โบมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
พี่กิฟค่ะเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งแต่พี่กิฟจะส่งใครไปช้อปปิ้งนะ
เดี๋ยวจะขอส่งพี่ต่ายไปแล้วกันนะคะ
อ๋อเหรอ
เพราะเขาจะชำนาญเรื่องอุปกรณ์
อ๋อเหรอโดยแอมจะไปเลือกอะไรนะตรงนั้นอะ
ก็จะมีพวกอุปกรณ์พวกเครื่องช่วยหายใจ
ไปดูอะไร อ๋อ
ออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุปกรณ์ที่ต้องใช้ที่บ้าน
โอเค ไปที่ช็อปไหนนะคะ
รามาเฮลช็อปค่ะ
รามาเฮลช็อปเดี๋ยวแอมจะควงพี่ต่ายไปช็อปกันต่อค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้ค่ะน้องแอมแล้วก็พี่ต่ายเราอยู่กันที่รามาเฮลช็อปแล้วเดี๋ยวเราจะไปช็อปกันข้างในมาเลยค่ะพี่ต่าย
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
โดยวันนี้เราจะมาดูเป็นอุปกรณ์ก็คือ
ใช่ค่ะก็จะเป็นอุปกรณ์การแพทย์นะคะโดยปกติเนี่ยเราก็จะเหมือนกับให้ข้อมูลเนาะให้ข้อมูลญาติแล้วก็แหล่งประโยชน์ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆเลยนะคะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ไม่ อ่าฮะ โอเค ได้เลยค่ะ ไปกันเลยมาดู นี่
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะคะ
มุมนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์หรือว่าต่างๆที่คนไข้จำเป็นที่จะต้องกลับไปใช้ที่บ้านเนาะเราก็จะให้เป็นข้อมูลต่างๆอะค่ะแล้วก็แนะนำให้ญาติเนี่ยลงมาเลือกดูว่าชอบแบบไหนเนาะเพราะมันมีหลายสเปคหลายแบบเนาะก็จะมีอย่างเช่น
ค่ะ หลักๆมีอะไรบ้างคะพี่ต่าย
ก็หลักๆนะคะก็จะมีเครื่องวัดความดัน
ตัวไหนหยิบหน่อยซิตัวนี้นะนี่เครื่องวัดความดันนะคะก็จะเป็นช้อยให้กับคุณผู้ชมหรือว่าทางญาติได้เลือกกัน
นะคะ นี่เลยใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะแล้วก็จะมีจำเป็นพวกประหลอดวัดไข้เนาะอ่า
นี่ ประหลอดวัดไข้นี่ด้วยไหม
เครื่องนะใช่ประหลอดวัดไข้นะคะ
นี่ประหลอดวัดไข้นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้
แล้วก็ อ่าใช่ค่ะ
อันนี้ก็ควรมีติดบ้านไว้เนาะทุกบ้านจะดีสุดๆ
ใช่คิด ค่ะ อ่าก็ต่อไปก็จะเป็นพวกเครื่องดูดเสมหะเนาะ
อ๋อเครื่องดูดเสมหะอันนี้เหรอ
อ่า เครื่องดูดเสมหะนี่ด้านนี้ค่ะขอโทษที
อ๋อตรงนี้เหรอเครื่องนี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เครื่องนี้เหรอคะอ๋อเครื่องนี้นี่
ด้านนี้จะมีหลายมันจะมีหลายยี่ห้อหลายรุ่น
อ๋อโอเค
หลายราคาให้เลือกกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาเป็นเครื่องผลิตออกซิเจน
นี่เครื่องผลิตออกซิเจนอันนี้จะเป็นขนาด 5ลิตรนะ
ขนาด 5 ลิตร ใช่ ใช้ไฟฟ้าเนาะ
โอ้มีเครื่องวัดความดัน
อ่า ใช่ค่ะ
โลหิตแบบดิจิตอลด้วย
ใช่ก็แบบที่ใช้สะดวก ญาติแล้วก็ผู้ดูแลเนาะสามารถใช้สะดวกได้ที่บ้านนะคะ
เยี่ยมเลยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่ง choice ให้กับคุณผู้ชมหรือว่าทางญาติเนาะพี่ต่ายใครที่แบบอยากจะดูแลตัวเองแล้วไม่รู้ว่าจะไปซื้ออุปกรณ์ที่ไหนมาได้เลยรามาเฮลท์ช็อปตรงนี้ตอบโจทย์แล้วก็มีครบแถมได้มาตรฐานอีกด้วยวันนี้ขอบคุณพี่ต่ายมากค่ะที่สำคัญวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่ให้น้องแอมได้มาพูดคุยในแต่ละช่วงสำหรับในช่วงนี้ค่ะแอมหมดเวลาแล้วก็หมดหน้าที่แล้วไปเจอกับพี่ดาวต่อในสตูดิโอกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณน้องแอมมากเลยนะคะที่พาเราไปรู้จักกับหน่วยนี้ให้มากขึ้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันกับพี่เจี๊ยบกันต่อเลยนะคะถามนิดนึงค่ะว่าแล้วประเภทของการเยี่ยมบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะการเยี่ยมบ้านเนี่ยมีหลักการหลายอย่างนะคะแล้วก็คนที่เยี่ยมบ้านเนี่ยไม่ใช่แค่พยาบาลอย่างเดียว
อืม
สหสาขาวิชาชีพสามารถเยี่ยมบ้านได้เพราะฉะนั้นถ้าเยี่ยมบ้านเนี่ยก็ตามวัตถุประสงค์ของสหสาขาเลยอย่างเช่นถ้าคุณหมอเยี่ยมบ้านก็จะไปเยี่ยมเพื่อที่จะตรวจร่างกายให้การรักษาแล้วก็สั่งยาที่บ้านได้นะคะ
อืม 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 อืมอืม
ถ้าเป็นพยาบาลก็คือจะไปเยี่ยมเพื่อที่จะให้คำแนะนำการดูแลผู้ป่วยที่บ้านหรือว่าไปทำหัตถการทางการพยาบาลเช่นไปทำแผลไปฉีดยาอย่างนี้ก็ได้เช่นกันไปเปลี่ยนสายยางให้อาหารหรือว่าสายสวนปัสสาวะแต่ถ้าเป็นทางนักสังคมก็จะไปเยี่ยมดูประเมินสิ่งแวดล้อมที่บ้านไปดูเรื่องของสิทธิต่างๆที่ผู้ป่วยควรจะได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปปรับบ้านไปปรับสิ่งแวดล้อมถ้าเป็นนักกายภาพหรือนักกิจกรรมบำบัดก็จะไปเยี่ยมดูเรื่องของการทำกายภาพบำบัด
อืม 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 อืม
อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการเยี่ยมบ้านจะมีหลายประเภทแบบนี้เนี่ยก็คือแบ่งตามหน้าที่ของผู้เยี่ยมนะคะแต่อีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเป็นในกรณีของพยาบาลเนี่ยเราก็จะไปเยี่ยมเพื่อที่จะไปให้คำแนะนำการดูแลที่บ้านอีกแบบหนึ่งก็คือเยี่ยมเพื่อที่จะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไปทำหัตถการต่างๆแต่กลุ่มคนไข้แต่ละกลุ่มก็จะมีความแตกต่างกันอย่างเช่นถ้าไปเยี่ยมคนไข้เด็กเนี่ยก็จะไปดูว่าครอบครัวสามารถดูแลเด็กได้ไหม
อื ม ค่ะ อ
ถ้าเป็นผู้ป่วยเด็กนะแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ป่วยในระยะประคับประคองหรือว่าระยะสุดท้ายเนี่ยก็คือ
ืม อืม
เราก็จะไปเยี่ยมเพื่อที่จะ สร้างเสริมทักษะการดูแลแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้การดูแลทางด้านจิตวิญญาณด้วย
กำลังใจด้วยไหมคะ อืม อืม
นะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่แบบเป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงอยู่แล้วแล้วก็มีแผลมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะจ้างพยาบาลเอกชนหรือพยาบาลที่ไหนที่มีความสามารถคือไปเจาะเลือดไปฉีดยาไปทำแผลอย่างเดียวก็ได้
อืมค่ะถ้าอย่างนั้นมีอีกหนึ่งอย่างที่เราเคยได้ยินมาคือมี Home Visit กับ Home Health Care อันนี้มันต่างกันยังไงอะคะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ Home Visit ก็แปลตรงๆก็คือการไปเยี่ยมใช่ค่ะแต่คำว่า
ไปเยี่ยมอืม
Home Health Care เนี่ยก็หมายถึงว่าทำยังไงที่พยาบาลเนี่ยจะช่วยให้คนไข้สามารถดูแลตัวเองได้เพราะฉะนั้นก็จะมีตั้งแต่สมรรถนะเรื่องของการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาสมรรถนะให้การเยี่ยมบ้านแล้วก็สมรรถนะการตรวจร่างกายมันต้องมี
อืม อืม อืม
ทักษะหลายๆอย่างที่ไม่แค่ไปเยี่ยมบ้านอย่างเดียว
แล้วเรามีขั้นตอนหลังการเยี่ยมบ้านยังไงบ้างคะพอเราไปเยี่ยมบ้านเสร็จปุ๊บเราต้องมีการประเมิน อะไรยังไงไหมคะพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ คือหลักการที่เราต้องการก็คือว่าเราจะต้องสื่อสารให้ทีมสุขภาพได้รับรู้ด้วยค่ะว่าคนไข้ของเราอ่ะได้รับบริการจากเราแล้วเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไง
อ่า
เพื่อที่คุณหมอที่ดูแลเคสนี้ต่อเนี่ยเขาจะได้เข้าใจว่าตอนที่คนไข้อยู่บ้านเนี่ยมีพฤติกรรมการดูแลสุขภาพเป็นยังไง
อืม อ
เขาจะได้ปรับืการรักษาหรือปรับยาอะไรเงี้ยให้ใหม่
ม
อย่างเช่นบางบ้านเนี่ยเราไปเยี่ยมบ้านเขาไม่กินยาเลยมียาเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ยาเหลือเยอะคุณหมอก็จะได้ปรับการสั่งยาให้ใหม่ว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วมันเหมาะสมกันหรือเปล่า
อืม
ค่ะก็ต้องกลับมาเขียนรายงานแล้วก็มาวางแผนการเยี่ยมครั้งถัดไป
อืม อืมก็คือเหมือนจริงๆก็คือเหมือนการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแต่จริงๆแล้วคือ
ค่ะ อยู่
ต้องอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะต้องอยู่ที่บ้าน
อืมอืมอืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอฟังแล้วอะค่ะ รู้เลยว่าการดูแลผู้ป่วยคนหนึ่งอะโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เขาอาจจะดูแลตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าพี่เจี๊ยบอยากจะมีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่ต้องเป็นผู้ดูแลไหมคะ
ค่ะอันดับแรกเนี่ยคือว่าต้องดูแลตัวเองก่อน
อืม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 
ถูกไหมคะเพราะว่าถ้าเราพร้อมที่จะดูแลคนอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้คุณภาพการดูแลเนี่ย
ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งที่พี่เจี๊ยบออกไปเยี่ยมบ้านหรือว่าสอนเขาเนี่ยก็บอกว่าเริ่มต้นเช้ามาเนี่ยดูแลตัวเองก่อน
อืม
ทานข้าวทานอาหารทานอะไรที่ให้เราเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกพร้อมที่จะดูแลเขาแล้วหลังจากนั้นค่อยจัดตารางเวลาให้สำหรับการดูแลผู้ป่วยเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ1จัดตารางเวลาดูแลตัวเอง
อืม อืม
นะคะเวลาดูแลตัวเองเนี่ยต้องพักผ่อนด้วย
อืม
เนาะอาจจะหาคนอื่นนะมาช่วยในเราสามารถที่จะแบบใน7วันเราก็ไปพักสักวันหนึ่งก็จะเป็นการ
อืม
refresh ตัวเอง
ขอความช่วยเหลือบ้างอืมค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็คืออยากจะฝากไว้เพราะว่าผู้ดูแลเนี่ยหนักจริงๆที่จะดูแลคนไข้สักคนหนึ่ง
อืม อืมอืมอันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำสำหรับใครที่อาจจะดูแลผู้ป่วยอยู่ใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการรามาวาไรตี้ได้ใหม่นะคะ ทางช่อง True Vision 42 แบบนี้ หรือว่าจะเป็นทางช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ EP หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรห้ามพลาดนะคะ วันนี้หมดเวลาของดาวกับพี่เจี๊ยบแล้วไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ